สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
นี่อันมาจะผลจะพาไปซ่อมสร้างขึ้นรถได้ป่ะนี่
ฮะ
จินตนาการ
จังนั้นก็ จังนั้นก็เขาว่าจังไหน
ฮะ เขากันจะไปแล้วเนาะ
ฮะ บ่ยังบ่ฮู้เรื่องเลยมาฮอดจังเอาสร้างไปแสดง
เขาจะไปซ้อมช้างจะแสดงไปเอาฉากกับเขา
วันนี้ นัดกับเขาไว้แล้ว
เออฉากละ5,000 บาท
อ๋อ แล้วเขาอยู่ไหนตอนนี้
ผมไม่รู้
โอ้ย
ผมมาแต่ส่งลูกสาวผมนัดคุยกันตั้งแต่เมื่อเช้าเผื่อมีฉากกับเขา
เออ เออ
ฉากพาวิ่งก็ได้นี่ให้มันวิ่งเลย
เออ เออ
ไปแสดงเตะบอลมันวิ่งออกหน้าเขาเลย
เออ
ไหน
แต่ก็แล่นจับเอา
นี่โอไปใส่ประมาณอยู่พุ่นจี
โอ้ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ไอ้ ใช่น่าจะไปนู่นแหละ
ไปพุ่นเหรอขนาดกันมา3
บอ
โมง
แม่ไปพุ่นไปพุ่นที่ว่าผู้ใดนอนติด
ฮะ
เอาตัวใดนุ่งสุรินยังอยู่ใส่นอนอาจจะไปเลย
แต่ว่ารถลุงก็ไม่ได้ไปเห็นนี่หรอ
ฮะ
สร้างนอนติด
ตามผู้ใด
จักว่าตัวใดผู้ท้องอย่างว่าชายน้อยยังเห็นไลฟ์สดแล้วก็
บัวทองบ่
เลยบอกอาจจะไปพุ่นนะเพราะว่าผมมามันนี่ก็
บ่เห็นเขา
ไลฟ์สดฮะ
บ่เห็นเขา
ก็ไลฟ์สดกันก็ว่ากันว่าตัวใดเนาะอาจจะไป
อ๋อ
ผมเอากล้วยมาให้สามสาวดาวสิ่งมัน
อ๋อ
ก็เลยว่าเดี๋ยวพา เอาบัวบานไปพร้อมกันเลย
เมื่อนี้เขาซ้อมแล้วมันขึ้นรถอยู่เลยนี่
บอก
ซ้อมแล้วมาขึ้นรถ
ซ้อมขึ้นรถตัวซ้อมไฟท่องเนาะมึงเอาเงินพันแล้ว
นี่ แค่รับนี่คือเอาไปทำไป
ไปพร้อมกันนี่ละ
เขาเตรียมตัวแล้วบ่ทางพุ่น
ฮะ
เขาเตรียมตัวแล้ว
ไป
เดินลัก
รถละเขาไปแก้อยู่
อ๋อ
อันนี้คือเราต้องไปลงชื่อเพื่ออย่างที่รู้ๆมันจะถ้าใครมีช้างออกไปปุ๊บจะได้เปรียบนี่ครับช่วงนี้
อ๋อ
เพราะว่าเรามีชื่อ
บัวบาน บัวบานรู้อะไรเขาไหมลูก ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย
ถ่ากันพอได้ถ่า
เออ
ถ้าท่านก็
พ่อเสือไม่ได้บอกอะไรเลย พ่อเสือไม่รู้อะไรเลย วันนี้พอดี เขาเพิ่งไปเกี่ยวหญ้านะฮะหลังบ้านผมเสร็จครับ สวัสดีครับเอาบักหลงบักหลง โอ้ยตึกเตะซะหน่อยเนาะ ดาวอย่าเข้าไปหาพี่นะครับ เออ
โอ้เลิกลาพร้อมแล้ว
เอาเข้ามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมจะไป
ไปถ่ายยุคคุณละ
โมเมมาหาโมเมยามหาโมเมด้วยยามไปทำคุณ
ถอย ฮะ
เอาสั่งแลนแล้ว
ด้วย
ถอยแสดงยังมันไรมากไรอย่างดอกเอาไปแข่งกัน
แลนเอา เออ
เอาไปแข่งกัน วิ่งผ่าน
สรุปแล้วคุณหาที่อยู่ได้หรือยัง
ที่อยู่นอนบนรถผม10 ล้อเลยมีกี่คน
<laughs>
ขนาดเขาไปตัดอ้อยเนี่ยเขาขึ้นไปนอนข้างบนรถ10 ล้อ
เออ
เป็น50 คน
เออ
เออ
<laughs> เจ้าก็บอกคือเนาะ นอนกับทิพล้อดิแม่ โอ้ FC ครับช่วยตามหาบักเสือหน่อยครับมันอยู่ไหนครับผม
มันไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดครับ
ตามหาบักเสือให้หน่อย
ตามหาบักเสือให้หน่อย
โอ้พระเอกใหญ่
ลุงเลยมาถามผมไปทำไมไปทำไมผมก็งงอะไรไปใส่ไปทำไมไปทำไม
ถอยถอย
ช่องใหญ่อยู่กับพลายน้อย ผู้ใดพลายน้อย สั่งผู้ใด อยู่บ้านหนุ่มสุรินทร์โอ้อ่าน สร้างเขาเขาวันนี้
โอ้โหจะว่ามันลง เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอ้า ใส่จากหัว ใส่หัวอย่างเดียวเลย
โอ้ตายครับลูก ไปแสดงงานตาแสดงเลยเห็นบ่คือเลย เห็นบอลเดินรักก็เต้นหรอ
เออ
งัดทึงงัดทึงงัดทึงงัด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 งัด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 โอ้ปวดหัวแทน
อันนั้นช้างเท่านะฮะอันนี้ช้างหนุ่มครับ บัวบานมองแล้วเอ๊ะเอียงวะ เอ๊
จะพากูไปยัง
พาไปใส่อีกเนาะมันนี่เนาะ เออ
ปวดที่งานมันนี่ปุย
มีอะไรกันอีก เอ้า คนไทยวิโอจะไปทางไหน
ผมไม่ถ่ายหรอก เดี๋ยวให้คนเดี๋ยวเขาไปหาเขากินข้าวอยู่
อ๋อ
ทำงานบ้านอยู่
ทำงานบ้านอยู่ อ้าวเปิดลักจกละ เอาแย่งกันละแย่งกันละ เออ เออ
เอาไปแสดงโชว์แสดงไปไหน
เออ
หนึ่ง แสดงโชว์หนึ่ง ตายแล้วบ้าน
เอาไปยืนซื้อกระดังแล้ว
ฮะ
เอาไปยืนซื้อกระดังแล้ว
ดังอยู่เรื่องดังนั่นเขาไปมีการแสดงกายกรรม
โอ้
กิจกรรมแต่ละตัวแต่ละเชือกมีความสามารถยังไงบ้าง
วิ่งโชว์วิ่งโชว์วิ่งโชว์ ผมว่าจะเอาชื่นใจไปอยู่นี่ชื่นใจวิ่งโชว์
โอ้แม่เจ้า
เออ ชื่นใจแลนโชว์มือนี่
สร้างไงแต่คนใดสมัครเข้ากับไปเป็นสร้างศึกสร้าง
รอแบบประกอบฉากอะ แต่ปีนี้เขาไปหลายวะ บ่ค่อยหลายอย่างนั้นวะ
ก็หลายเราเรียกงบประมาณนี้
เขาจำกัดเนาะ
งบประมาณนี้
งบประมาณไม่ค่อยมีนะครับปีนี้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ช้างเอาไป ใครที่จับชื่นโอ้โหถามว่าใครจะจับชื่นใช่ไหมครับคนจับบ่อึดครับผม
คนจับไม่หลุด
คนแลนจับบ่อึดดอกคนแลนหนีกันหลาย
อังหลังแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้
เอาเถอะนะลูกเนาะ
อันนี้ รู้สึกว่าน้องดาวจะอาบน้ำแบบลวกๆนะครับวันนี้ <laughs> ได้ขัดอะไรหรือเปล่านี่
กำลังไปงานหมู่บ้านนี่เนี่ย
เห็นงาน
ไปงานในศูนย์เนี่ยบ่ได้ไปงานเขาหลายมื้อเลย
อ๋อ อืม
ใช่เขาไปเล่นน้ำ
เอาเดี๋ยว เอาพระเอกข่อยก็อยากมากใช่ปะ โอ้ย
อาบน้ำแต่งตัวอยู่อาบน้ำแต่งตัวทรงเครื่อง
หลาย หลาย บักเสือไปใส่ เอาบ่ได้ไปน้ำมันบ่ยามเช้า บึงบึง หนาว มันสิบ่สะอาดลูก ดูฮะ หนาวหนาวห้องอักๆอยู่ หนาวก็ต้องทนครับพี่น้อง ต้องรักความสะอาด บักเสือไปดูชายน้อยค่ะ อ๋อ ผมเคยเลี้ยงช้างแก่เชือกหนึ่งนี่ฮะ หน้าหนาวนี่ถอดปุ๊บวิ่งเลย ไม่ให้จับด้วยนะฮะแรกๆเอ๊ะทำไมช้างแก่ถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างแก่ถึง วิ่งหนีเป็น ที่ไหนได้ผมเพิ่งรู้ว่า เขาหนาว พอดีวันนี้น้องไปเกี่ยวหญ้าที่หลังบ้านมานะฮะ เสียงดังดีแท้นอนี่ เกี่ยวหญ้ามา นู่นนะฮะ แก๊งนู้นก็รออยู่ตรงนู้นครับ เอ๊ะไม่เห็นหน้าตาคนถ่ายเลย นี่ครับหน้าตาคนถ่าย วันนี้ไม่ใช่เสือนะฮะ ไม่ใช่เสือจาก Elephant Thailand แต่เป็นสิงจาก Elephant Thailand ครับ เอางงง เอาบักละ หนาวปะลูก โอ้โห หนาวไม่หนาวก็ขี้ขดาครับ ดูฮะ โอ้โห ช่วงนี้เขาจะออกสังคมบ่อย ครับ ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ดื้อ จะได้ไม่ ชนเขาเยอะ แต่ถึงกระนั้นก็ ยังมีชนอยู่บ้างฮะ ยังมีชนอยู่บ้าง เสือทำไมฮะ เสือรอถ่ายแมคโคร หนาวจนหดหมดแล้ว เอาไปทางไหนนี่เจียว ฮะ อ๋อ ปิดน้ำ ปิดน้ำ เอาสลับกล้องก่อน ไปเลย เดอะแก๊งไปแล้วครับ ตัวดำ ดำบ้างเทาบ้างนะครับ ดำบ้างเทาบ้าง แมคโครมายกพายน้อย บัวบานจะแสดงอะไร ก็ไปยืนย่ำแมงดาโชว์ครับ ไม่มีอะไรครับน้องบัวบาน ยืนย่ำแมงดาก็พอแล้วฮะ เท่แล้ว เอาโอเคครับผม เดี๋ยวผม เดินทางมากับน้องๆก่อนนะฮะในช่วงการเดินทางลมมันจะแรงครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนติดตามเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดอยู่ที่ตรงหน้างานครับผม ติดตามเด้อสวัสดีครับ